ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะเป็นเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเช้านี้นะคะเป็นเช้าที่แอดได้ติดตามตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งนะคะ เป็นลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์หนึ่งมาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งเป็นตัวเลขแนวทางที่บ่หลายตัวค่ะท่านผู้ชม เอ่อ จำเก่างวดนี้บ่มีเลขธูปเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะมีแต่ตัวเลขคำนวณของอาจารย์นะคะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะเฉียดฉิวค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ให้เก้าสองสองเก้าไปออกหกสองสองหกนะคะ ไปออกสองหก นะคะ อาจารย์เพิ่นก็เน้นสองแต่ว่ามันบ่เข้า มันไปเข้าที่ เบิ้ลกับสองหกนะคะ อาจารย์ไปให้สองเก้ากับสองศูนย์นะคะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ก็พลาดไปนะคะ สำหรับงวดนี้ แอดก็ว่าอาจารย์สิมีเฮเพราะว่าอาจารย์พลาดมา สามสี่งวดแล้วนะคะ ถ้าพลาดมาหลายๆงวดหลากมามันสิโผล่ขึ้นมาถึงเทื่อนึงนะคะ ตัวเลขแนวทางกับ มีเข้ามีหลุดค่ะ มีเข้ามีหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่า มันเป็นเลขคำนวณค่ะจะเอ่ออาจารย์เพิ่นก็เป็นเลขคำนวณมาเนาะค่ะเนาะบ่แม่นเลขฝันนะคะ เป็นเลขคำนวณยามมันเข้ามันก็เข้าอีหลีนะคะยามมันหลุดก็คือหลุดไปเลยคนละโลกเลยนะคะ แต่ว่าของอาจารย์ งวดที่แล้ว หลุดก็หลุดแบบเฉียดๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ อาจารย์ให้สี่เก้าสอง แล้วก็เก้าสองแล้วก็ศูนย์สอง ปรากฏว่า เลขที่ออกก็ติดสองเบิดหกสองสองแล้วก็สองหกล่างนะคะ อาจารย์เฉียดฉิวเลยสองเก้านะคะ เป็นสองหกนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้มาตามต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารตัวเลขใหม่ๆนะคะ ตัวเลขใหม่ๆเด็ดๆแม่นๆจากทางช่องนะคะบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาบ่ว่าสิเป็น รัฐบาลไทยนะคะท่านผู้ชม ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งประเทศลาวนะคะ ก็ขอให้ติดตามอาจารย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าอาจารย์หนึ่งแล้วก็แม่นคือกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ สามารถนำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สองได้นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แอดจะเอาเปรียบเทียบกับอาจารย์สองลองมึงว่าจะเป็นจังใดนะคะ ตรงตัวใด ปกติแล้วถ้าเลขเพิ่นตรงกันนี่มันสิมีเฮทันทีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าบ่เข้ากันราคาก็เข้าคือกัน อันนี้มันเป็นความไม่แน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็ เอ่อ ตามที่พิจารณามานี่ถ้าสมมุติว่า ตัวเลขแนวทางถ้าตรงกันจะเข้านะคะ หรือบางที่นานๆทีถ้าไม่ตรงกันก็เข้าเหมือนกันนะคะ แต่ เก้าสิบ <coughs> แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าตรงกันคือเข้านะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือข้อสังเกตที่แอดได้สังเกตมาตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ได้พิจารณา ได้นำไปเฮ็ดการบ้านอีกที่หนึ่งนะคะ เปรียบเทียบกันนะคะ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อมึงตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะท่านผู้ชมค่ะ ว่าจะมีตัวใด แล้วก็ท้ายคลิปแอดก็จะเอาเปรียบเทียบ เอาไปมึงใส่กับของอาจารย์สองอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ท่านผู้ชมก็จังเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นอีกเทื่อหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการคัดกรอง เป็นการพิจารณา เป็นแนวทางที่สิคัดให้มันเหลือหน่อยลงนะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือแนวทางในการเสี่ยงซื้อที่ประหยัดสำหรับผู้ที่มีงบหน่อยเนาะค่ะเนาะ มีงบหน่อยก็เฮ็ดการบ้านจักหน่อยนะคะ ถ้าบ่อยากเฮ็ดการบ้านก็แอดพาว่าเน้นตัวใดก็เน้นโลดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถือคือเก่า คันมันสิถือเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เออก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้ทำบุญสวดมนต์สมาทานศีล แล้วก็มีคาถาเงินล้านอีหยังกะทองค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่เสียหลายนะคะ ท่องทุกมือทุกมือเลยนะคะ แอดก็เฮ็ดคือกัน แอดกับปังหน่อยๆนะคะ เกือบทุกงวดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม่มากนะคะ เพราะว่าแอดก็ซื้อตามกำลังเจ้าของ เฮามีกำลังหน่อย เฮาก็ซื้อหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันใดมันก็บ่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็มึงเจ้าของ บ่ให้เดือดร้อนเจ้าของ แล้วก็บ่ให้เดือดร้อนผู้อื่นเนาะค่ะเนาะ มันเป็นของบ่แน่นอน เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะท่านผู้ชมมึงเลยค่ะ ว่าของอาจารย์หนึ่งมีตัวใดนะคะ ชมไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองทุ่มครึ่ง เฮาจะไปรับทรัพย์มานำกันนะทุกคนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้พิจารณาตัวเลขแนวทางอาจารย์หนึ่ง ซึ่งมีดังต่อไปนี้นะคะ บนวิ่งที่สามนะคะ มี ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง สาม แปด แล้วก็ สาม แปด สาม หนึ่ง แค่นี้นะคะ ส่วนล่างอาจารย์บอกว่าวิ่งที่แปด มี ห้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หก นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวตัววิ่งของเลขเทิงเลขวิ่งเทิงเลขที่อาจารย์จับคู่ให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็มีบ่หลายตัวนะคะ บนมีเลขสามตัวอยู่สองชุด เลขสองตัวก็อยู่สองชุดนะคะ ส่วนล่างมีเลขสองตัวล่างอยู่สามชุดแค่นั้นเองนะคะ ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ได้แต่ว่าวิ่งรูดอาจารย์เพิ่นบ่เคยพลาดเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะโดยเฉพาะบนเนาะค่ะเนาะ แอดก็รูด สามไว้อยู่นะคะแต่ก็บ่หลายนะคะรูดพอกันทุนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวสิพาเอาไปเปรียบเทียบเอาไปเมืองใส่กับของอาจารย์สองว่าตรงตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าตรงตัวใดเฮาก็เน้นตัวนั้นจักหน่อยนะคะ เพื่อที่สิได้บ่ บ่เสียงบหลาย นะคะถืกก็ถืกก็ได้เน้นๆถ้าบ่ถืก ก็ต้องทำใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะมาเมืองน้ำกันเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะจะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างอาจารย์หนึ่งและอาจารย์สองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งแอดกับพาท่านผู้ชมเปรียบเทียบทุกครั้งไปนะคะว่าสิเป็นจังใดไปเมืองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดูไปด้วยกันเลยค่ะ อันนี้เปรียบเทียบระหว่างอาจารย์หนึ่งกับอาจารย์สองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เปรียบเทียบว่าตัวใดมันคือกันท่านผู้ชมค่ะหลักสามคือกันนะคะ หลักสาม ของอาจารย์สองห้าสามหกสามหกอันนี้สามแปด นะคะ สามแปดก็สามหนึ่งของอาจารย์สองพันสามหกก็สามสองก็สามเก้า เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ไกลกันค่ะท่านผู้ชมค่ะหลักสามเหมือนกัน ส่วนเลขล่างวิ่งแปด ของอาจารย์สองก็มีแปดห้าห้าแปดตัวชนกันก็คือแปดห้าห้าแปดเด้อค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอย่าสลาใจนะคะ นี่คือตัวเลขแนวทางที่ทั้งสองอาจารย์ซ้ำกันนะคะท่านผู้ชมคะ ความน่าจะเป็นก็คือตรงเน้นหลักสามนะคะท่านผู้ชมคะ สามก็จะมี ไล่ไปตั้งสามหนึ่งสามสอง สามสามสามสี่สามห้าสามหกสามแปดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดว่าคิดว่านะคะท่านผู้ชมก็ตัดสินใจเอานะคะเพราะว่าบนนี่เพิ่นเน้นสามคือกันนะคะ ส่วนล่างก็แปดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม บนอาจจะเป็นล่างล่างอาจจะเป็นบนมันก็บ่แน่นอนคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้พิจารณาเด้อค่ะเด้อ ได้พิจารณาว่าเฮาสิเอาตัวใดเน้นตัวใดนะคะ เพราะว่าทั้งสองอาจารย์ก็ตามที่แอดเอาลงให้มือ เพราะว่างวดนี้เลขเพิ่นตรงกันอยู่นะคะถ้าเพิ่นตรงกันความน่าจะเป็นมันจะมีสูงนะคะเพราะฉะนั้นแอดก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมว่าถ้ามันตรงกันขอขอให้ท่านผู้ชมได้หยิบจับตัวที่มันตรงกันมาเน้นก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อเฮาจะบ่ได้เปลืองงบ นะคะบ่ได้เปลืองงบนะคะแล้วก็ถือก็คือถือแบบ ได้ห้าบาทสิบบาทเนี่ยจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามา ชมช่อง ลาวพัฒนา งวดวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ ถ้าชอบ ช่องเจ๊นางนำโชคนำเสนอนี่ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแชร์ให้แอดเด้อค่ะเพื่อจะได้ มีพี่น้องท่านผู้ชมได้เข้ามาโชคดีกับเฮาหลายๆคนเนาะค่ะเนาะเป็นการแบ่งปันเป็นการเป็นสะพานบุญต่อจากแอดอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจมันก็บ่ดี ได้ห้าได้สิบก็ยังไคเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์หนึ่งนะคะ ซึ่งแอดก็ได้นำมาเปรียบเทียบกับของอาจารย์สองให้ท่านผู้ชมมึงเพื่อจะได้ตัดสินใจ เพื่อจะได้บ่เปลืองงบหรือเพื่อจะได้ถูกตัวที่มันออกนะคะท่านผู้ชมก็บ่แม่นเก่งกล้าสามารถมาแต่ใดแต่ว่าเป็นการพิจารณาเป็นการวิเคราะห์ช่วยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะตามที่แอดพิจารณามาตามที่แอดได้สังเกตมาถ้าตรงกันแล้วมันจะออกนะคะท่านผู้ชมค่ะก็เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านได้พิจารณากลั่นกรองเหตุการณ์บ้านแล้วก็นำไปซื้อมื้อแลงสองทุ่มครึ่งเฮามีเฮนำกันนะคะหอบเงินกลับมาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์หนึ่งแถมอาจารย์สองมาเปรียบเทียบนะคะแอดก็ขอลาท่านผู้ชมขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจเอ่อนาคเกี่ยวทรัพย์สนใจเหรียญหนุนดวงสนใจเทพเจ้าแห่งโชคลาภพระศิวลีนะคะกะทักแอดมาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะหลายคนที่เอาไปเพิ่นก็มีโชคมีลาภเพิ่นก็มีมีโชคต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตามที่เขาเจ้าไปเอาที่แอดได้ไปยินได้ยินได้ฟังจากปากเขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าสิถูกต่องวดบ่ว่าสิเป็นลาวบ่ว่าสิเป็นเอ่อรัฐบาลไทยเขาจะถูกกันตลอดถูกต่องวดแล้วก็เอ่อเคล็ดลับก็คือการทำบุญการสวดมนต์ไหว้พระการสมาทานศีลนะคะมันจะมีต่อเนื่องเข้ามาตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะนี่คือความหวังดีนี่คือสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้โชคมันร่ำรวยนะคะท่านผู้ชมค่ะอย่าเจ็บอย่าจนคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเดินทางไปรถไปเรือไปเหนือมาใต้ขอให้เดินทางปลอดภัยไร้กังวลไปหาเงินหาคำก็ขอให้เงินหาเงินง่ายหาเงินคล่องเงินไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะบ๊ายบาย